แจ๋มพลอยไพลินเตรียมชี้แจงดราม่าโกหกตม.เกาหลีมาเที่ยวทั้งที่มีคอนเสิร์ต จากกรณีดราม่าร้อนเมื่อมีผู้ใช้ X Twitter รายหนึ่งได้ออกมาแฉนักร้องลูกทุ่งรายหนึ่งที่ไม่ผ่านตม.เกาหลีเพราะโกหกว่ามาเที่ยว แต่ความจริงมาเล่นคอนเสิร์ตโดยระบุว่ามีนักร้องลูกทุ่งไม่ผ่านตม.เกาหลีเมื่อเช้านี้เพราะโกหกว่ามาเที่ยวแต่จริงๆมีคอนเสิร์ต เมื่อไหร่จะเลิกทำอะไรอย่างนี้กันสักที แล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ด้วยนะว่าตัวเองดัง เพิ่งได้รับรางวัลมาบลาบลาบลาจะดังไม่ดังก็ต้องดำเนินการให้ถูกปะ ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าว ชาวเน็ตต่างสงสัยว่านักร้องลูกทุ่งคนนี้คือใครกันนะ จนกระทั่งมีคนออกมาบอกใบ้หลังเห็นประกาศของร้านที่จ้างนักร้องลูกทุ่งแล้วว่า เป็นนักร้องลูกทุ่งอักษรย่อจอ ที่มีผู้ติดตาม TikTok 1.4 ล้านคน แถมมียอดรับชมมิวสิกวิดีโอใน YouTube มากถึง 53 ล้านวิว ล่าสุดทางด้านศิลปินลูกทุ่งสาวหล่อ แจ๋มพลอยไพลิน ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลเตรียมออกมาชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นหลังกลับถึงประเทศไทย โดยระบุว่า ตอนนี้แจ๋มเดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นทั้งหมด วันนี้แจ๋มจะออกมาชี้แจงแถลงทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในโซเชียลที่ทุกคนสงสัย อาจจะเป็นช่วงค่ำๆนะคะ พรุ่งนี้ช่วงค่ำๆตอบทุกประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ